สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตอนต่อครับของรองเท้า Berwick for Refinement นะครับอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นรองเท้า คู่แรกที่ผมจัดมาจากร้าน REFINEMENT นะครับที่ Central Embassy ชั้น สอง นะครับ ทำไมผมถึงจัดมาเป็นคู่นี้ที่เป็น Berwick เนี่ยขอเล่าความในใจก่อนนะครับ จริงๆผมตั้งใจจะจัด Edward Green เพราะว่าคุณเจนะฮะลูกชายผมบอกว่าพ่อพ่อไป Edward Green เลยคือจบ แต่ว่าตอนที่คุณหมอพัดน่ะกำลังจะจ่ายตังค์คุณหมอพัด mention ถึง Berwick มา มันทำให้ผมกลับไปหวนรำลึกถึงช่วงเวลาที่ได้ introduce Berwick ให้หลายๆคนรู้จัก แล้วก็มีความรู้สึกว่าโอเค งั้นคู่แรกของ REFINEMENT น่ะผมขอจัดเป็น Berwick ก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะเล่าเรื่องราวของแบรนด์ Berwick เรียกว่าเป็นแบบหน้าใหม่ของ Berwick เนี่ยให้หลายๆคนที่กำลังเริ่มแต่งตัวหรือว่าอยากจะรู้จัก Berwick มากยิ่งขึ้นเนี่ยได้รู้จักมากขึ้นนะครับก็เลยจัดมาเป็นคู่นี้ราคา หกพันเก้าร้อย บาท ติดพื้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าเพื่อนๆซื้อที่ REFINEMENT นะครับเขาก็จะ connect กับร้าน RESH เลย ก็คืออาจจะเหมือนมีทางทางลัดทางด่วนนิดนึง ถ้าเพื่อนๆ drop in ทางด้านล่างก็อาจจะค่อนข้างช้า แต่ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆซื้อรองเท้าใหม่จากร้านเขาเนี่ยเขาก็จะพยายาม เอ่อเหมือนเป็นทางด่วนนะครับทำให้เราเนี่ยติดพื้นได้เร็วกว่ากว่าการที่เราเนี่ย walk in หรือว่าเอารองเท้าที่อื่นเนี่ยไปติดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆนะครับ โครงสร้างของรองเท้าคู่นี้นะครับเป็นเป็นสไตล์ที่เรียกว่าเป็นเหมือน Belgian Loafer นะครับ Belgian Loafer เนี่ยก็จะมีหน้านี่ตรงนี้คล้ายๆกับมะม่วงหรือว่าเป็นอัลมอนด์นะครับนี่ก็จะเป็นความหรูหราของเขาก็จะเป็นทรงรองเท้า แล้วก็จะมี strap แบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็น full strap ที่มีตัวคาดเนี่ยนะครับคาดไปจนถึงทางด้านข้าง นี่ครับทั้งสองข้างเลย โค้งสวยงามนะครับต้องบอกว่าเป็นทรงที่ดู delicate ดูหรูหรา ดูเป็นคุณชายมากๆนะครับแล้วก็เป็นทรงหนึ่งที่ผมเนี่ยค่อนข้างชอบ แล้วคุณธนากรเนี่ยแกเห็นคู่นี้แล้วแกบอกว่าคุณจ๊อบคู่นี้คือ MARTINPHU สุดๆนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับก็มีความรู้สึกชอบ รู้สึกใช่ แล้วก็ราคาดีด้วย หกพันเก้าร้อย นะครับโครงสร้างแบบ break stitch ก็คือเป็นโครงสร้างที่มีการเย็บแบบนี้นะครับใช้ไปได้อย่างยาวนาน ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะครับไม่ได้เป็นแบบ cemented ก็คือแบบติดกาว แต่ก็ไม่ได้เป็นโครงสร้างแบบ Goodyear Welt Goodyear Welt เนี่ยเขาจะมีอีกชั้นหนึ่งมาเสริมนะครับแล้วก็เย็บจะมีความหนามากกว่านะครับอย่างคู่นี้เนี่ยเป็น Goodyear Welt ถ้าเป็นของ REFINEMENT เนี่ยจะอยู่ที่ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับก็ต้องจ่ายในส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับทั้ง welt แล้วก็การเย็บที่ยากขึ้นนะครับจะถามว่า Bake Stitch เนี่ย ถือว่าทนทานไหมก็ถือว่าทนทาน นะครับ ถือว่าโอเคเลย แต่พื้นของเขาเนี่ยจะมีความบาง เพราะฉะนั้นพื้นพอมีความบางปุ๊บ ไม่สามารถที่จะติดในส่วนของ toe plate ได้ ก็จะติดในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นเหมือนตัวกันลื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นของ Vibram อิตาลีนะครับ เพียงพอไหม ผมบอกให้เลยว่าเพียงพอแล้ว มีความแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ พอสมควรนะครับ ยาวนานพอสมควร แต่ถามว่าพื้นแบบนี้จะสู้แบบ Goodyear Welt ได้ไหม ก็สู้ Goodyear Welt ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นรองเท้าคลาสสิกที่ทุกคนเนี่ยต้องการ แต่เนื่องจากผมเนี่ยมีรองเท้าหลายคู่มากๆ ผมก็วิเคราะห์แล้วว่า construction หรือโครงสร้างแบบนี้ ก็เพียงพอแล้วสำหรับตัวผมนะ ต่อให้เป็น cemented หรือว่าติดกาวก็เพียงพอครับ เพราะว่าผมเนี่ยสลับใช้คู่นี้บ้าง คู่นั้นบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโครงสร้างเพราะมีเพื่อนๆเนี่ยถามมา คราวนี้ครับ ประสบการณ์หลังจากการที่ลองใส่ ถึงแม้ว่าคู่นี้นะครับของ REFINEMENT เนี่ยนะครับเขาจะเป็นคู่ที่หนังเนี่ยนิ่ม ก็คือว่า มีโครงสร้างอยู่ทางด้านหลังเนี่ย ข้างหลังเนี่ยเขายังมีโครงสร้างอยู่นะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยจะค่อนข้างนิ่มนะครับ แล้วหนังระหว่างกลางเนี่ยค่อนข้างนิ่ม จะนิ่มกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ หรือว่าเขาอาจจะบอกว่าเป็นแบบเหมือน unlined แต่เป็น unlined ที่ก็ยังมีโครงสร้างอยู่ทางด้านหลังนะครับ ด้านหน้าอาจจะมีนิดนึงนะครับ ก็ยังต้องใช้เวลาในการ break in ผมบอกเลยนะ จากประสบการณ์ของการใช้งาน ไม่ได้แปลว่าเพื่อนๆซื้อรองเท้าคู่นี้ไปปุ๊บเนี่ยจะไม่ต้อง break in และต่อให้เป็นแบบคู่แพงๆ เหมือน Edward Green ผมก็บอกให้เลยว่าต้อง break in นะครับ break in คือจะต้องใส่ไปประมาณ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เท่าที่ผมใส่มาเนี่ยทุกๆแบรนด์เฉลี่ย ผมบอกให้เลยว่าประมาณ ยี่สิบ ครั้ง รองเท้าเนี่ยถึงจะ break in แล้วก็ปรับเข้ากับรูปเท้าของเพื่อนๆ แล้วต้องใส่แบบเต็มวัน ใส่แบบจริงจังครับ อาจจะนับไปเลยอ่ะ ยี่สิบ ครั้ง ยี่สิบ วันนะครับ อาจจะเร็วกว่านั้น หรืออาจจะช้ากว่านั้น แล้วแต่โครงสร้างรองเท้า หนังนะครับ แล้วก็รูปเท้าของแต่ละคน แต่แม้ขนาดคู่นี้ก็ต้องใช้เวลา break in ผมบอกเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องรู้ก่อนซื้อนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคของการ break in ในสไตล์ของ Martin Phu ด้วยว่าทำยังไง คราวนี้สิ่งที่อยากจะให้ดูต่อไปนะครับก็คือ detail กล่องนะครับ เวลาที่ซื้อ Berwick นะครับของเขาเนี่ยก็จะสวยงามนะฮะให้ดูของแบบ ใกล้ชิดนะครับ ทุก detail ทุกซอกทุกมุม นี่เขาก็จะมีเป็นหนังกวางเป็นหนังกลับนะครับ แล้วก็เป็นหนังเรียบๆแบบนี้นะครับ สวยงามทุกอย่างตามสไตล์ Berwick นะครับอ่ะให้ดูกล่องก็เป็นกล่องสไตล์ Berwick นะครับ แล้วก็จะมีเป็นถุงรองเท้านะครับ มีใบเสร็จนะครับอ่ะผมให้ดูข้างกล่อง <coughs> คู่นี้ผมใส่เป็นเบอร์ สี่สิบสอง นะครับ ความยาวเท้าผม ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ นี่ ก็จะเป็นชื่อหนังต่างๆนะครับ คราวนี้กลับมาดูที่รองเท้านะครับ อย่างรองเท้าคู่นี้เพื่อนๆจะสังเกตไหมว่ามีความแวววาว มากกว่าเป็นพิเศษ เพราะว่าวันนี้ผมไปจัดตัวนี้มาครับ นี่ เป็นตัว wax ครับของ Boot Black นะครับ เป็นสี natural สี natural เนี่ยจะสามารถที่จะลง wax ได้กับรองเท้า หรือกระเป๋าหรือเครื่องหนังเนี่ยทุกสีเลยนะครับนี่ถ้าเป็น wax เนี่ยจะอยู่ที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จัดเป็นตัว wax มา แล้วก็ผมลองเอา wax นะครับมาลงแล้วก็ลองปัดปัดปัดดูนะครับ ถ้าผมทำได้ ผมว่าทุกคนก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นมีเพื่อนๆถามมาว่าถ้าเราซื้ออุปกรณ์มาทำเองกับให้ professional ทำอันไหนมันจะคุ้มค่ากว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆทำเป็น ผมว่าซื้ออุปกรณ์มาเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลา แล้วก็ เรียกว่าเดินทางสะดวกครับ เอารองเท้าไป drop ให้เขาขัดอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องทุนทรัพย์ก็ไปให้เขาทำเถอะจะได้อะไรที่สวยงามกว่า อันนี้ผมก็ขัดขัดปัดปัดเองแบบมือสมัครเล่นนะครับ ไม่ได้เป็นมืออาชีพ ก็ใช้เป็นตัวนี้ครับ เป็นเอ่อ shoe polish นะครับ เป็น wax ของ Boot Black นะครับ คุณน้ำเนี่ยซึ่งเป็น professional เนี่ยเขาบอกว่าคุณจ๊อบของ Boot Black อ่ะคือดีมาก คือใช้งานง่ายและคนธรรมดาคนทั่วไปคือ ใช้ได้เลยเพราะ Product เนี่ยเขาช่วยอยู่แล้ว พอผมลองใช้จริง ผมก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย work จริง ตัวนี้อยากจะแนะนำราคา ห้าร้อยห้าสิบ แต่ผมก็ยังมีจัดมานะครับ ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นตัว Two Face Lotion ตัวนี้น่าจะ หกร้อยห้าสิบ นะครับ เอาไว้ clean แล้วก็บำรุงก็มีนะครับ แล้วตัวหนึ่งที่จัดมานะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่เป็นตัวที่ชื่อว่า High Shine Cleaner นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เขาว่ากันว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดในวงการ แล้วใช้งานง่ายมาก คำว่า High Shine Cleaner แปลว่า เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยลง wax กับรองเท้าเนี่ยไปเยอะๆ จัดเต็มมากๆ แล้วมันล้าง wax ไม่ออก เขาบอกว่าตัวนี้ล้างแบบ จัดเต็มแบบ คือสะอาดหมดจด แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ราคาดีด้วย ห้าร้อยห้าสิบ บาท อันเนี้ยผมฟังจากข้างนอกมานะ ไม่ได้ฟังจากที่ที่ร้านที่เขาให้ข้อมูล คือทุกคนบอกว่าตัวที่เป็นแบบ High Shine Cleaner ของ Boot Black คือที่สุด และเป็นตัวที่ขายดีที่สุด และหมดไวที่สุด ผมเนี่ย ยังไม่ได้ใช้นะฮะ ต้องพูดตรงๆว่าทำอะไรยังไม่ไม่ได้เป็นมาก แต่ผมซื้อมาก่อนนะฮะ กลัวหมด อีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาก็คือเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับเติมสีนะครับ อันนี้เป็นสีเอ่อ dark brown นะครับ ครีมสีอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จริงๆอ่ะมีหลายตัวที่ต้องซื้อเพิ่ม แต่ว่า ผมเชื่อว่าเดี๋ยวผมต้องได้ใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยซื้อเอามาไว้ก่อน ก็อยากจะมาเล่าในคลิปนี้ให้เพื่อนๆฟังด้วย อ่ะ กลับมาที่ตัวของ Berwick นะครับ คู่นี้เท่าที่ลองใส่ดูนะครับ ด้านหน้าทุกอย่างเนี่ยโอเคมากเลย เพราะว่าหนังเนี่ยเขามีความนุ่มนะครับ แล้วก็มีความเขาเรียกอะไร มีความเข้ารูป มากๆนะครับ แต่ส่วนที่จะต้องรอ break in สำหรับคู่นี้สำหรับผมนะคือช่วงทางด้านหลัง เพื่อนๆจะเห็นว่าทางด้านหลังเนี่ยครับเขามีโครงสร้างที่ค่อนข้างแข็ง เพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องรอ break in ในช่วงทางด้านหลัง เทคนิคเวลาที่จะ break in รองเท้านะครับ ข้อแรกของผมก็คือจะมีพลาสเตอร์ ปิดแผลเป็นแบบผ้านะครับติดกระเป๋าไว้เลย ผมจะติดที่บริเวณส้นเท้าเนี่ยของตัวเองนะครับ คือจะติดไว้แบบหลาย ๆ ชั้นเลย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้ทั้งสองข้างนะฮะ กันไว้เลยอันดับแรก อย่างที่สองครับ ถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณ ให้ไปซื้อครีมของ Boot Back แต่ว่าชื่อครีมว่า Delicate ราคากระปุกหนึ่งผมจำไม่ได้นะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท มันจะเป็นครีมตัวชนิดหนึ่งที่เอาไปทาทางด้านใน แล้วรองเท้าเนี่ยจะนิ่มขึ้นนะครับ ทาเข้าไปเลยครับ บำรุงเข้าไปเลยครับ รองเท้าจะนิ่มขึ้น จะทำให้เราเนี่ย break in รองเท้าได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข้อ สอง ข้อที่ สาม ก็คือว่าใช้ถุงเท้าแบบบางนะครับ ผมเนี่ยก็มีถุงเท้าแบบเรียกว่าเป็น dress sock อยู่แล้ว ก็ใส่ถุงเท้า แล้วก็ใส่ ถ้ารู้สึกว่าเจ็บก็คือถอด แล้วอาจจะมีการพกรองเท้าที่เป็นเหมือนรองเท้าแตะหรือรองเท้าสำรองอีกคู่หนึ่งในช่วงเวลาที่เราเนี่ยกำลัง break in นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคข้อที่สามนะ ถ้าข้อที่สี่ จริงๆ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับ คือใช้ไดร์เป่าผม เป่าให้ <coughs> ให้หนังข้างในอะครับแบบเหมือนร้อนๆอะแล้วก็ใส่รองเท้าเข้าไปแล้วก็เดินเล่นอยู่ในห้องนะครับ ก็จะทำให้รองเท้าเนี่ย break in ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับ ไม่ได้แปลว่าถูกต้องที่สุดนะครับ แต่ว่าผมทำวิธีการประมาณนี้ แล้วมันช่วยทำให้การ break in รองเท้าเนี่ยมันมันไวขึ้น มันดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นขนาดเป็นหนังที่unlined เป็นหนังที่soft ก็ต้องใช้เวลาในการ break in แต่คิดว่าคู่นี้ครับน่าจะใช้เวลาในการ break in ไม่นานนะครับ นี่ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ที่อยากจะมาแชร์กัน คราวนี้เรามาดูdetail ของคนที่เพิ่งเล่นรองเท้าแล้วก็ไม่รู้ว่ารองเท้า Berwick เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะครับคำว่า Berwick นะครับนี่จะเห็นโลโก้ของเขาเลยนะครับ มาจากชื่อของ Duke of Berwick ซึ่งการที่เขาใช้ชื่อ Berwick เพราะว่าเป็นการประกาศชัยชนะนะครับ ในสงครามที่ชื่อว่า The Spanish War of Succession นะครับ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด นะครับ ที่เมืองอามันซาของสเปน ก็เลยเป็นที่มาของชื่อแบรนด์นะครับ แล้วก็เป็นโรงงานที่เขาเนี่ยผลิตรองเท้าแบบ in-house ของเขาเอง แล้วหนังที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นหนังจาก Annonay ก็คือเป็นโรงฟอกที่ฟอกให้กับ Hermès เช่นเดียวกันนะครับ แต่ Hermès เนี่ยเข้าไป take over Annonay เนี่ยในปี สองพันสิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆมั่นใจได้ว่าจะได้หนังที่ดีและมีคุณภาพอย่างแน่นอน อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือว่า หนังที่เพื่อนๆได้เนี่ยจะเป็นหนังในส่วนที่เขาเรียกว่า เป็นส่วนส่วนบางอ่ะส่วนที่แบบดีแล้วก็มีความ soft ที่เขามาใช้เป็นแบบหนังสำหรับทำรองเท้าครับ มันทำให้เวลาที่ขัดหรือว่าเติมแว็กซ์หรืออะไรไปเนี่ย <coughs> หนังเนี่ยจะมีความ แวววาว แล้วก็มีคุณภาพเขาเรียกว่าหนังผิวชั้นนอกของลูกวัวอ่าก็เป็นแบบนี้ครับ จะทำให้รูขุมขนหรือต่างๆเนี่ยมีความละเอียด นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้หนังที่ชั้นดีอย่างแน่นอน คราวนี้วิธีการฟอกสีของเขานะครับ ของ Berwick เองเขาก็มีสีของเขานะครับ อย่างคู่นี้เนี่ยก็จะเป็นสีที่ชื่อว่าโมกานะครับ นี่ ก็จะมีชื่อ วิธีการฟอกหนังนะครับ นี่สีเนี่ยชื่อสีว่าเอ่อ โมกานะครับ แล้วก็จะมีชื่อของรุ่นของหนังที่ฟอกนะครับเอออ่ะผมไม่แน่ใจว่า pronunciation ถูกหรือเปล่านะครับ อ่านว่าเออ Verciano นะครับ นี่ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นชื่อของ ของวิธีการฟอก อันนี้ก็เป็น signature ของ Berwick เขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสีที่ค่อนข้างที่จะใส่ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้งานง่าย จุดประสงค์ของผมก็บอกแล้วว่าผมเนี่ยจะเอามา match กับ กระเป๋านะครับของ Rutherford เดี๋ยวขอหยิบกระเป๋านิดนึงนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ <coughs> เข้ากันพอดีเป๊ะเลย นะครับ โดยไม่ได้นัดหมายเห็นไหมฮะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าในเมื่อเรา อยากจะหารองเท้าที่ match กับกระเป๋าเนี่ยก็น่าจะจัดคู่นี้มา แล้วเวลาแต่งตัวเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะครับนี่กระเป๋าก็ happy มากใช้ดีมากนะครับ นี่จริงๆกระเป๋าเนี่ยผมก็มีการแอบ เอาไปลงแว็กซ์นิดนึงนะฮะก็ซื้อแว็กซ์ของ Boot Back มาแล้วเนี่ยก็เอามาลงแว็กซ์นิดนึงเอามาลองลงเล่นดูว่าอ๋อเป็นยังไงก็สวยงามวิ้งดีนะครับก็ชอบนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาคร่าวๆของ Berwick เพราะฉะนั้นเนี่ยในตลาดตอนนี้นะครับก็ถือว่า Berwick ก็เป็นหนึ่งในสามทหารเสือของวงการรองเท้าในราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทในประเทศไทยนะที่น่าสนใจ แล้วก็เวอร์ชันนี้ก็ต้องเป็น Berwick for Refinement เพราะฉะนั้นถ้าใครมีในเวอร์ชันใหม่นะครับเวลาเพื่อนๆใส่แล้วเพื่อนๆอยากจะลงแฮชแท็กเนี่ยให้ติดแฮชแท็กไปเลยว่า Berwick for Refinement นะครับหรือว่าใครที่แวะไปเช็คอินที่ร้าน Refinement เนี่ยเพื่อนๆอยากจะแชร์ประสบการณ์ไปเช็คอินไปลองรองเท้านู่นนี่นั่นเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะติดแฮชแท็กว่า Refinement Official ได้นะครับเราจะได้เจอกันในแฮชแท็กนะครับเดี๋ยวผมก็จะติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะไปเจอกันเพราะว่าร้านเนี่ยเขาเพิ่งเปิดใหม่นะครับ นี่ ก็ happy มากนะครับ ได้มาคู่แรกนะครับ เป็นคู่นี้นะครับ คู่ต่อไปเนี่ยผมต้องดูก่อนว่าจะเป็น deerskin นะครับ เป็นหนังกวางต่อหรือเปล่า หรือผมอาจจะไปเป็น ที แอล บี นะครับ ในรุ่นหนังที่เป็นแบบ Museum Calf หรืออาจจะเก็บสตางค์เพิ่มไปเล่นเป็น Edward Green ทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ที่งบประมาณครับเพื่อนๆ แต่วันนี้ไปเจอคุณคุณวิชาญนะครับ คุณวิชาญเนี่ยจัดเป็นตัวท็อปเลย เป็น Edward Green เลยนะครับ ก็เป็นตัวจบ แล้วก็จัด Shoe Tree ด้วยก็เป็นตัวจบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นที่สุด แต่ผมบอกให้เลยนะว่า Edward Green ก็ยังต้อง break in ทุกทุกแบรนด์ทุกทุกอย่างที่มันเป็น shoemaker ครับ ต้องมีการ break in นะครับ คือต้องเอารองเท้าเนี่ยมาใส่อย่างน้อยสักประมาณ ยี่สิบ ครั้ง อันนี้จากวิจัยของ Martin Phu นะ แบบค่าเฉลี่ยนะครับ ไม่ควรที่จะซื้อรองเท้าปุ๊บ แล้วก็พรุ่งนี้ใส่ไปงานเลย อันนี้ในมุมมองของผมนะ เพราะว่าถ้าส่วนไหนกัดปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆจะไม่มีความสุขนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองใส่ซ้อมอยู่ที่บ้านใส่เดินไปเรื่อยจนรู้สึกว่าสบาย จนรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้เป็นของเราจริงๆนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออวันที่เราไปใส่ออกงานจริงๆ เรามีความรู้สึกมั่นใจว่ารองเท้าเนี่ยจะไม่กัดเราแน่ๆนะครับ แล้วที่เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปกัดรองเท้าก่อน แล้วรองเท้าจะไม่กัดเรา มันเป็นแค่มุกอะนะครับ ต่อให้เพื่อนๆกัดให้เยินยังไงอะครับ ถ้ารองเท้ากัดเรายังไงก็กัด แต่รองเท้าที่เป็น shoemaker เนี่ยครับ พอเราใส่ไปสักพักเนี่ยหนังเขาจะ stretch ออก เขาจะยืดเหยียดออกนะครับ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่ถูกปรับให้เข้ากับรูปเท้าของเรานะครับ เขาก็ break in กันมาเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นวิถีแบบนี้มาเป็นร้อยๆปีจนมาถึงปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าสไตล์คลาสสิกเนี่ยยังไงก็จะต้อง break in ในมุมมองของผมนะอ่าอันนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับสำหรับใครที่อยากได้ทรงแบบเท่ๆ ที่เป็นทรงแบบ <coughs> Penny Loafer แบบนี้นะครับ นี่ที่ร้านเขาก็มีเหมือนกันอยู่ที่ราคา แปดพันห้าร้อย บาท แต่หนังเนี่ยจะนุ่มขึ้น เพราะว่าโครงสร้างทางด้านในเนี่ยจะเป็นแบบ unlined นะครับนี่เปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่คู่นี้ก็จะมีความรู้สึกว่าเท่ลุย cool แล้วก็ไปได้กับทุกลุค คู่นี้ก็จะมีความรู้สึก delicate กว่าเห็นไหมก็จะมีความบอบบางกว่านะครับ มีความคุณชายกว่า เพราะฉะนั้นผมมีคู่นี้แล้ว ผมก็เลยมาจัดคู่นี้นะครับ หรือไม่แน่ผมอาจจะจัดคู่นี้ แต่ว่าเป็นหนัง suede หรือว่าเป็นหนังกลับก็ได้ในส่วนของ Berwick นะอ่าก็คือเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าการวางแผน การการใช้เงินแล้วก็การช้อปปิ้งในสไตล์ของ Martin Phu นะครับ ที่อยากจะเอามาแชร์ อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับนี่ก็ทำคอนเทนต์มาเรื่อยๆนะครับ ก็สนุกสนานเรียนรู้กันไปนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ได้เป็น expert ในทุกเรื่องครับ แล้วก็คอนเทนต์ในช่องเนี่ยค่อนข้างแบบเน้นความ real ผมผมวันนี้จริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์เลย แต่บังเอิญผมเจอเพื่อนๆในช่องด้วยความบังเอิญ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าการที่ทำคอนเทนต์เนี่ยทำให้ผมได้ connect กับคนดู แล้วมันเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์อะไม่รู้ว่าเราจะมาโคจรได้เจอกันเมื่อไหร่ ผมว่าผมอัดคลิปเลยแล้วก็ลงเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ทั้งสองท่านในคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ที่มาเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของช่อง MARTINPHU นะครับ ถ้าใครเจอผมข้างนอกที่ไหนยังไงฝากทักทายกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะมาออกช่อง MARTINPHU เนี่ยบอกได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่ กำลังอยากไปร้าน REFINEMENT นะครับ <coughs> อยากอยากแวะเข้าไปดู แล้วอยากจะแวะเข้าไปดูแต่ยังไม่รู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ได้มีงบประมาณที่จะซื้ออะไร เพื่อนๆเดินไปบอกเขาได้เลยว่าอ๋อผมดูมาจากช่องคุณจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ขอมาชมร้านว่าเป็นยังไง แล้วก็เดินดูได้เรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆอยากลองนะครับ บอกทีมงานได้เลยบอกว่าผมอยากจะแวะมาลองก่อนครับ เพื่อที่จะตัดสินใจ นะครับว่าเออแต่ละคู่เป็นยังไงบ้างก็ขอลองได้นะครับ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่า อย่างเช่นว่าเอ๊ะพอเราลองแล้วนิ้วเราอาจจะไปจิกโดนหนังหรือว่าพื้นต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็ควรจะเดินอยู่ในส่วนของที่เป็นพรม นะครับ พอลองเสร็จปุ๊บเราก็เราก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวไว้ขอกลับไปตัดสินใจอีกหนึ่งรอบ หรือว่ากลับไปเปรียบเทียบกับคู่อื่นๆในใจก่อนก็ได้ ซึ่งทางร้านเขาน่ารักมากนะครับ เขาเข้าใจมากๆ เพราะว่ารองเท้าเนี่ย เขาอยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสสัมผัส ได้มีโอกาสลองก่อนที่จะตัดสินใจ เพราะว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับสำหรับบางแบรนด์ ให้เพื่อนๆไปลองก่อนว่าเข้ากับรูปเท้าเราไหม แล้วค่อยกลับมาตัดสินใจ แล้วก็ค่อยกลับมาซื้อก็ได้นะครับ แต่ด้วยความที่ไซส์เขาก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าลองแล้วเพื่อนๆมีงบประมาณไปถึง และมีไซส์ณตอนนั้น ผมก็แนะนำว่าก็ให้รับกลับบ้านมาเลย นะครับ จริงๆที่ร้าน REFINEMENT เนี่ยน่ารักมากนะครับ ทีมงานทุกคนเนี่ย บริการด้วยหัวใจนะครับ แล้วก็เข้าไปลองได้แล้วบอกไปได้เลยว่ามาจากช่อง MARTINPHU นะครับ ทุกคนเนี่ยวันนี้ที่ไปก็ได้เจอหลายท่านก็อบอุ่นมากๆนะครับ ก็อยากจะให้เป็น community เล็กๆนะครับ ทั้งของร้านแล้วก็ของช่องด้วยนะครับ ก็ถ้าเจอกันอีกก็เดี๋ยวผมจะแวะไปทักทายนะครับ ก็มีโอกาสเนี่ยอยากจะไปเจอกับเพื่อนๆทุกคนจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับ ฝากความคิดถึงมาถึงหน้าร้านมาถึงผมได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะแวะไปเจอเพื่อนๆนะครับ บอกไม่ได้ว่าจะเข้าไปวันไหนอะไรยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่อยากจะแวะมาแชร์ในคลิปนี้นะครับ ก็อัดมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เกี่ยวกับ Berwick for Refinement ใครที่มี Berwick ในเวอร์ชันใหม่อย่าลืม Hashtag Berwick for Refinement มาด้วยนะครับ จะได้เห็นกันว่าเอ้ย เพื่อนๆเนี่ยได้ไปจัดคู่ที่เป็นประวัติศาสตร์ในยุคแห่งการเปิดร้านของ REFINEMENT ในช่วงต้นนะครับ เราจะได้เติบโตไปด้วยกันครับเพื่อนๆ แล้วหลังจากเนี้ยเราจะไปเล่นคู่ไหนเราจะอะไรยังไงเนี่ยก็ค่อยๆ โตไปด้วยกันนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในการขัดรองเท้านะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปครับเพื่อนๆ เรามีคุณน้ำเป็น expert อยู่ที่ร้าน REFINEMENT เพื่อนๆสอบถามคุณน้ำได้นะครับ คุณน้ำนี่คือปรมาจารย์มากๆนะครับ training ทุกคนมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็คุณน้ำบอกว่าของ Boot Black เนี่ยเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายที่สุด แล้วก็ของดีแล้วก็ราคาดี แล้วก็ของญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีความเป็นออร์แกนิกส์อย่างอันเนี้ยเขาก็ให้ผมดมกลิ่นนะ เนี่ยครับ กลิ่นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกลิ่นขนมอะครับ คือเขาใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างแม้กระทั่งกลิ่นนะครับ แล้วก็ของ Boot Black ด้วยความที่เป็นทุกอย่าง made in Japan หมดนะฮะนำเข้า ความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาก็ใส่ใจตั้งแต่สสารที่อยู่ทางด้านในกลิ่น packaging คุณภาพ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ จะแตกต่างจากของยุโรปอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยมือใหม่หัดขับสุดๆนะครับ ก็ใช้ตัวชูชายเนี่ยครับ แต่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 ตามที่คุณน้ำบอกเอาแปรงปัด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 เนี่ยฮะรองเท้าก็วิ้งใหม่หมดเลยนะครับ ใช้งานง่ายสุดๆ ถ้าผมทำได้เพื่อนๆทุกคนก็ทำได้นะครับ แล้วจริงๆของผมเนี่ยแค่รองเท้าดูสะอาดสะอ้านแวววาวสำหรับผมผมเพียงพอแล้วนะ ไม่ต้องไปขัดเขิดอะไรให้ให้มากมาย แล้วก็คู่นี้คุณน้ำก็บอกว่าไม่แนะนำให้ทำเป็น high shine เพราะว่าตรงหัวของเขาอะครับ ไม่ได้มีโครงสร้างอะไรมากมายอ่ะถ้าจะทำ high shine เนี่ยควรจะเป็นรองเท้าที่มีโครงสร้างแบบนี้ คือหลังแข็งนะครับ หน้าแข็งแบบนี้เหมาะที่จะทำแบบ high shine ทางด้านหน้า แต่ถ้าเป็นคู่นี้เนี่ยเหมาะแค่ standard shine ก็เพียงพอแล้วนะครับนี่ ซึ่งทุกอย่างนะเป็นตามที่คุณน้ำพูดจริงๆนะครับ เพราะผมคิดว่าแค่นี้เพียงพอแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปจะยาวกันเกินไปนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าช่องผมเนี่ยยิ่งยาวเพื่อนๆยิ่งชอบใช่ไหมครับ มาคลิปสั้นๆเนี่ยทุกคนไม่คุ้นเคยนะ ขอให้คุณจ๊อบทำคอนเทนต์มาเถอะ พูดอะไรก็ได้มาเถอะอัดคลิปมาเถอะนะครับ ทุกคนก็แซวบอกว่าตอนนี้ทำคอนเทนต์หนักมากก็บอกว่าอยากทำก็คือทำครับเพื่อนๆ ชีวิตของเราเนี่ยสั้นเกินกว่าที่จะไม่ลงมือทำอะไร อย่างน้อยเนี่ยคอนเทนต์เราเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังสนใจ แล้วก็ศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ แล้วก็มีช่องน้อยมากในประเทศไทยที่ทำอะไรแบบนี้ โดยเฉพาะแบบ real content นะฮะ เรียกว่าเป็น real time มากๆ มีน้อยมากที่จะไปถึง ถ้าผมมีโอกาสที่จะไปถึง ผมก็อยากเอาโอกาสตรงนี้มาส่งต่อ เพื่อนๆลองนึกถึงคนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดอะที่เขาอยากจะมาเดินห้างสรรพสินค้า เขาอยากจะมาดู REFINEMENT เขาอยากจะมา Central Embassy เขาอยากจะมาสัมผัสรองเท้าคู่นี้จริงๆ แต่เขาไม่มีโอกาสเพราะว่าอยู่ไกล ทำได้ก็คือสั่งซื้อออนไลน์ แล้วเราซึ่งเป็นคนที่ โอ้โห อยู่ใกล้มากครับ Central Embassy เนี่ยใกล้กับฟิตเนสของผมมาก ในเมื่อเรามีโอกาสที่จะไปสัมผัสของจริง ผมก็ ต้องไปสัมผัสของจริงแล้วเอาบรรยากาศเหล่านั้นเนี่ยมาฝากนะครับ วันหนึ่งที่ประเทศเปิดนะ ผมบอกให้เลยว่า REFINEMENT นะ จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวอะครับ จะต้องมาซื้อรองเท้าที่นี่ นะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะเป็นร้านที่แบบลำดับต้นๆของประเทศนะ แต่ REFINEMENT เนี่ยจะต้องเป็นแบบ ระดับเอเชีย ระดับที่แบบ เฮ้ย ทุกคน มา Central Embassy อะก็จะหิ้วถุง REFINEMENT เนี่ยกันเต็มไปหมดเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะมีรองเท้าที่ แบรนด์อื่นๆ มาอีกเต็มไปหมดนะครับ รอดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นยุคแรกครับเพื่อนๆ เราต้องภูมิใจ นะครับ ก็แค่นี้นะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ